พอพูดถึงเรื่องของการรณรงค์ในการหยุดเผา
ค่ะ
นะฮะก็ เมื่อวันก่อนนะฮะทางจังหวัดเชียงรายเขาก็ได้มีการนำโดรนไปบินแปลอักษรเพื่อเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์เพื่อเรียกร้องให้ช่วยกันหยุดเผาด้วยนะเพราะว่าเชียงรายก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่กระทบเหมือนกันกับปัญหาหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละอองในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีการพัฒนาซอฟต์แวร์โดรนเพื่อนำไปประยุกต์การใช้งานสำหรับการแสดงบินนะคะ มีทั้งหมด 12 ชุด ประกอบไปด้วยอักษรปักหมุดเชียงราย อักษร save ภาคเหนือ อักษรโปรดหยุดเผา ภาพอักษรเราหายใจไม่ออก ภาพอักษรเราแสบตา เราเจ็บคอ ภาพหน้ากากอนามัย ขณะการแสดงโดรนแปลอักษรในครั้งนี้ก็ปรากฏว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนที่เดินทางมาชมเป็นอย่างมากค่ะ
ทุกฝ่ายต้องช่วยกันนะครับในการรณรงค์หยุดเผาซึ่งถือว่าเป็นต้นตอสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่ปัญหาฝุ่นละอองแล้วก็กระทบกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ